ใครเป็นหนี้ชีวิตติดขัด ไม่มีโชค ทำสิ่งใดก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ให้เปิดฟังหรือสวดคาถาพลิกชีวิตของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อฟังและสวดแล้ว จะทำให้เปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดี มีโชคลาภร่ำรวย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทัง ปะมุจจะสุ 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 มะอะอุนะโมวิมุตตานัง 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 นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทัง ปะมุจจะสุ